สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทศนิยมกับเศษส่วนนะ ก็คือการความสัมพันธ์ของมันเนี่ย การเปลี่ยนระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนเนี่ย เราจะทำกันยังไง นะครับ ก็คือ อันดับแรกเรามาดูการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อน นะครับ อย่างแรกเลย อย่างทศนิยม1ตำแหน่งเนี่ย เราจะเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนเนี่ย เราก็เอาตัวส่วนเนี่ยให้มันเป็น10ตัวเศษเนี่ยก็ใส่ค่ามันลงไป 2ตำแหน่ง ก็ให้มันเป็น100แล้วก็ใส่ค่าทศนิยมนี้เข้าไปอย่างนี้ นะครับ คือง่ายๆคือถ้ามันเป็น1ตำแหน่งเอาให้ตัวส่วนเป็น10ถ้ามี2ตำแหน่งให้ตัวส่วนเป็น100แล้วก็เอาทศนิยมใส่เข้าไป ไม่ยาก เนาะ นี่คือทศนิยมปกติที่จะเปลี่ยนเป็น เศษส่วน ใช้วิธีการนี้เลยใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น 1.25 ทำยังไง 1 เนี่ยมันเต็ม 1 เลย แล้วก็ 1 อย่างนี้ ก็ 25 แล้วก็ส่วน 100 อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า เอา 1แบบนี้ง่าย แล้วก็ทอนเอาก็ได้ เขียนแบบนี้ก็ไม่ถึงกับผิดเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็คือถ้าให้จำง่ายๆถ้ามี1ตำแหน่งก็เป็นส่วน 10ก็ ถ้ามี2ตำแหน่งก็เป็น100 3ตำแหน่งก็เป็น 1,000 ปกติ นะครับ ต่อไปก็ มาดู วิธีการเปลี่ยนจากเศษส่วนให้เป็นทศนิยมเนี่ยมันทำได้2แบบ แบบแรกก็คือเอาตัวส่วนหารตัวเศษเลย นะครับ อย่างเช่น2ส่วน4เนี่ย เราก็เอา4หาร2เลยอย่างเงี้ย0จุด ใส่จุดเติม0นะครับ เท่ากับ5เท่ากับ20เท่ากับ0อย่างนี้ ทำได้เลย2ส่วน4ก็เท่ากับ 0.5 เอาตัวส่วนหารตัวเศษเลย มาดูตัวอื่นบ้าง ถ้าอย่างเมื่อกี้มันหารง่ายถ้า5ส่วน6เลย หารได้ไหมก็หารได้เหมือนกันก็อย่าง6เอาเหมือนเดิม6ส่วน5เติม0ใส่จุดนะครับ ก็คือข้างบนก็จะเป็น8 48 20อย่างนี้3อย่างนี้3อย่างเงี้ย มันก็จะมี3ซ้ำไปเรื่อยๆเราก็เขียนได้ อย่างนี้นะครับ 0.83 นี่เราก็เปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้แล้ว นะนี่คือวิธีแรกก็คือเอาตัวส่วนเนี่ยหารตัวเศษเลย แล้วก็ไปซ้อมมันดู นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ การเปลี่ยนตัวข้างล่างเนี่ย ตัวส่วนเนี่ยให้มันเป็น10เป็น100เป็นพันแล้วแต่อย่างเช่น1ส่วน5เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น10ก็ได้โดยการคูณ2ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง ก็เท่ากับ2ส่วน10หรือเท่ากับ 0.2 อย่างเงี้ย เปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ละ คือเปลี่ยนตัวข้างล่างให้มันเป็น10ดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้อย่างเช่น4ส่วน25อย่างเงี้ย ข้างล่างเปลี่ยนให้มันเป็น100ก็ได้ ก็คือคูณ4เข้าไป ก็เท่ากับ16ส่วน100อย่างเงี้ยก็เท่ากับ 0.16 อย่างเงี้ยครับ ก็คือเปลี่ยนให้ตัวข้างล่างให้เป็นจำนวน10เป็น100เป็น10อย่างเงี้ย อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติเป็น5ส่วน8ล่ะ เปลี่ยนให้มันเป็น100หรือเปลี่ยนให้มันเป็นพันก็ได้ เปลี่ยนเป็นพัน ก็คือ125อันนี้ก็125คูณข้างบนและข้างล่าง นี่ก็จะเป็น6 625ส่วนด้วย 1,000 เท่ากับ 0.625 นี่ครับ แล้วก็เอาไปลองซ้อมกันดู เดี๋ยวแต่ถ้ามันเป็น ทศนิยมที่เป็น ซ้ำแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้ เราจะเปลี่ยนให้มันกลับเป็นเศษส่วนเนี่ย เราจะไปใส่แล้วก็ใส่10ข้างล่างอย่างเงี้ย มันไม่ถูก มันจะได้ค่าที่ไม่ถูกต้อง เรามีวิธี อันนี้จะมีวิธีเฉพาะของมัน ก็คือ ตัวข้างบนเนี่ย ก็คือทศนิยม ทั้งหมด ลบด้วย ทศนิยม ที่ไม่ซ้ำ นะครับ ข้างล่างก็คือ9ใส่9เท่ากับจำนวน ทศนิยม ที่ซ้ำกี่ตัวก็ใส่9เข้าไปตามจำนวนที่มันซ้ำ สมมติว่า เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่าง แล้วคูณด้วย10กำลัง n โดยที่ n เนี่ย ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากับ จำนวน ตัวเลข หลังจุด ทศนิยม ที่ ไม่ซ้ำ นะ ถ้ามีตัวที่ไม่ซ้ำกี่ตัวเราก็ใส่เข้าไป นี่คือสูตรมันจดไว้เลยก็ได้ นะครับแต่อาจจะเขียนให้สวยหน่อย <laughs> ก็ เรามาดูตัวอย่างกัน อย่างสมมุติเมื่อกี้เราทำกันมาแล้ว5ส่วน6เท่ากับ 0.83 จุดเงี้ยเราจะเปลี่ยนให้กลับเป็น5ส่วน6ทำยังไง ใส่ร้อย ข้างล่างก็ไม่ถูกก็ไม่ได้ถูกไหม ไหนเรามาลองดู ตามสูตรเมื่อกี้ เรามาลองดูตามสูตรเมื่อกี้นะ เมื่อกี้จดไปแล้วนะ ก็อย่างเช่นในข้างบนเนี่ย ก็คือ ส่วนข้างบนเนี่ย ทศนิยมทั้งหมด ใช่ไหม83ทศนิยมทั้งหมด แล้วก็ ลบด้วย ทศนิยมที่ ไม่ซ้ำก็คือที่รู้ค่าที่รู้จบอะ ที่ไม่มีจุดข้างบนอย่างเงี้ยมี8แล้วก็ใส่8คราวนี้ข้างล่างใส่9ตามจำนวนที่ ซ้ำ มีจุด1ตัว ซ้ำ1ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่9แค่ตัวเดียว นะ ใส่9แค่ตัวเดียวคูณกับ10กำลัง n ตามจำนวนที่รู้ค่าที่ไม่ซ้ำอ่ะหลังจุดทศนิยมไม่ซ้ำกี่ตัวก็ใส่ไปเท่านั้น อย่างเงี้ย ไม่ซ้ำอยู่1ตัว หลังจุดทศนิยมมี1ตัวก็ใส่ n เท่ากับ1มันก็ได้เท่ากับข้างบนดูข้างบนก่อน83ลบ8เหลือ75ข้างล่าง9 10กำลัง1ก็ได้เท่ากับ90นะแล้วเราไหนลองทอนเศษส่วนกัน เอา เท่าไหร่ เอา5ตัด15 18ตัด3เหลือ5เห็นไหม เอา3ตัดเหลือ6เท่ากับ5ส่วน6เนี่ยคือสูตรเมื่อกี้ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ5ส่วน6ไปลองแทนค่าในสูตรดู นะครับหาตัวอย่างที่รู้แน่ๆแล้วก็ลองมาแทนดูบางทีอย่างไอ้ 0.27 อย่างเงี้ย 0.27 ทำยังไงมาดูตัวดำเนินทำเดี๋ยวทำให้ดู นะครับ ทศนิยมทั้งหมด 27 ลบด้วยอันนี้เสร็จไปแล้วนะ ลบด้วย ที่รู้ค่า ไอ้ที่ไม่ซ้ำ มีไหมไม่มีเป็น0ถูกปะ แล้ว เติม9เท่ากับจำนวนที่ซ้ำมี2ตัวใส่ไปเลย2ตัว คูณ ด้วย10กำลัง n ที่รู้ค่าเอ้ยที่รู้ค่าหลังจุดทศนิยมตัวนี้มีไหมไม่มีใส่0ถูกไหม n ไม่มีเลย ซ้ำไปเลยอย่างเงี้ย ใส่0เข้าไป มันก็ได้เท่ากับ อย่างนี้ก็ได้เท่ากับ27ส่วน99นี่ ไงล่ะ27ส่วน99ตัดได้ไหมอ่ะ ตัดได้นะก็อย่างเช่น นี้ตัดเป็น9ก็ได้เท่ากับ3ส่วน11ถูกไหม9 3ส่วน11เนี่ยครับ 0.27 ซ้ำก็ได้เท่ากับ3ส่วน11นี่ก็คือ การเปลี่ยน ลองไปหาโจทย์มาทำบ่อยๆก็สามารถทำได้นะครับ งั้นเท่านี้ก็วันนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ